ไหมพี่ถ้าเรายิงไปเนี่ยเลือดมันจะลงแค่ไหนระยะไกลขนาดนี้ เห็นกระสุนย้อยอยู่เลย
มันน่าจะแรงน้อยลงแหละแต่ว่า เมื่อกี้โดนไปทั้งสองนัดสามนัดไม่ร่วง แต่เกราะแตกแล้วตอนนี้
มาได้ยิน
ให้มันดูฟิวฟิวไป
ได้ยิน
เอารถเข้าวงไหม
เอาเอาเอาเข้าพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ไงคานี่
กระสุน เอาเหรอ ไม่โอ้ยระยะนี่มันไม่ได้ หมายถึงว่าผมยิงไม่ถนัดยิงแบบ ครั้งแรกมันกะระยะไม่ถูกไง
อ๋อ
กะ
โอ้ยลงแล้วเกิด แบงค์อยู่ไหนแล้วเนี่ยแบงค์อยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
อ๋ออุ้มพี่ตู่เข้าวง
บ้านหน้าได้ไหมพี่อาร์ต
ลำบากชะมัดเลย
ได้ได้
อุ้มพี่ตู่เข้าวงโอ้โหภาระยิ่งหนัก <laughs> แบงค์ทุบพี่ตู่ไปแล้วเหรอเนี่ยไม่ได้ดูเลย
ก็เปิดแล้วนะ มันเปิดแล้ว
ได้ไหม วิ airdrop พี่อาร์ตเห็นปะ
ไม่เสียงอยู่เสียงอยู่ข้างล่างปะวะ
airdrop ปะ
เอ้ย enemy enemy
airdrop ใหม่
<laughs> ไอ้เราใหม่ๆเลย
ๆรอ เอาไหม
Chanin นี่ Chanin คิวแล้ว
ไอตัวมันเข้าวงยังฝั่งนั้น
<laughs> ยิงโดนเบาะรถล้มเลย
ยางระเบิดเลยนะพี่
ยิงต้นไม้ทำไม ออโต้รอเน้น
ก็ยิงอะไรอ่ะ ยิงยางเหรอ
ๆมีคนนะ
คนหรือยาง
มีคนมีคน
แต่มันย้อย
แบงค์เหลือสิบสองตัวแบงค์ยังแบกพี่ตู่เข้าวงได้อีกเหรอเนี่ย
แบกพี่ยังแบกอยู่เนี่ย
โอ้โหยังไม่แบกแล้วชุบแบกแล้วชุบ ชุบไว
พี่อาร์ตตรงนี้
ยาเล็ง airdrop อยู่ airdrop ใหม่
ร้อนร้อนมาแล้วจ้า
มาร์กไม่ไม่เห็นไอ้พวกสี่ห้าตัวนั้นที่เป็นชุดพราง ไหนวะ
เอาละชุดแบงค์ แบงค์อยู่บนภูเขาเปล่าเนี่ยเสื้อสีชมพูเนี่ยใช่ไหม
ใช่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 ผมเอง เห็นพี่ตู่ไหม
เอาละแบงค์
เนี่ยเนี่ย
ๆแบกเสาหลักอยู่เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวดูดูผมนะผมวิ่งไปหาพี่ตู่เนี่ยตรงนี้พี่ตู่อยู่ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ้ยอย่ายิงดินี่นี่พี่ตู่อยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงผมเนี่ย
อ๋อยิงอยู่เนี่ยไม่บับยิงอยู่เนี่ย
เอ็นดูกันหน่อย
เอารถ
อ๋อมัวแต่ยิงวงมาแล้ว
เอารถไหม
ลืมดู
แรง
<laughs> โอ้ยุบวงแรงด้วย มันคุ้มกันไหมเนี่ยกินน้ำตอนนี้ แบงค์ อยู่ตรงออโต้นี่พี่บ๊า
โอ้เกือบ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  เกือบตาย
อยู่ตรงอยู่ตรงออโต้นี่ อ๋อข้างล่างมีสังกะสีอยู่
ตรงรถมีคนไหมเนี่ย
โอ้
ตีแบงค์
หัวแตกไปละ
ไงรถ
Chanin ล่วงไปแล้ว cover Chanin หน่อย
ลาก่อน มันอยู่ในมันอยู่ในหมู่บ้านโอ้
แล้วพี่ตัวยังอยู่ ฮะหมู่บ้านเหรอ
ตรงรถตรงรถมีคนมีน
เออหมู่บ้านตรงด้านบนวงอ่ะ
ผมยิงมาแล้ว
เออไม่ไหวละลาก่อน